เออขอบคุณมากเหรอไอ้หนูแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออก็ไม่มีอะไรหรอกนะท่านนะลุง พอดีผมแค่อยากจะบอกลุงว่า เออ fuck you ไป คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย เฮ้ย แกคิดว่าฉันเป็นใคร ฉันไม่ได้ยอมให้ใครมาด่าฉันได้ง่ายๆนะ เพราะฉันคือหัวหน้าแก๊งคนใหม่ของโตเกียวมูจิไค ซี เจ คาร์ลจอห์นสันไม่น่าใช่นะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar วันนี้ในเกม Gta san นะครับผมนะอ่าวันเราก็ห่างหายกันไปนานหลายเดือนเลยนะครับสำหรับ Gta san สุดเกรียนของเรานั่นเองนะครับผมเราเฮ้ยเราสวยเฮ้ยกูมีขับกูมีสิทธิ์ขับคนเดียวสัตว์ไป <laughs> เอาเว้ยตอนนี้อยู่ในเกม Gta san ก็ไม่รู้ว่าจะมาเกรียนอะไรนะผมนะก็มาเล่นปันๆไป ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อชุดเกราะก่อนนั่นเองนะผมนะ แต่ว่า หลังจากที่โอ้ยตีหนึ่งดาวขอโทษขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจเพราะพอดีรถมาแรงเกินนะครับ พอดีผมมีแผนว่าจะพาไปแบบไปบุกแก๊งเนาะไปบุกแก๊ง แก๊งม่วงอะไรเงี้ย นั่นนะ อืมหรือไม่ก็จะไปหาตีนเล่นใน <laughs> เอ้ยอะไรมึงเนี่ยก็จะไปหาตีนเล่นในเกมนี้นะครับว่าอาจจะเป็นการไปยิงตำรวจทิ้งนะผมนะอะไรเงี้ย
ว้าว
สวัสดีครับลุงขายของ ว่าไงซีเจ ผมต้องการชุดเกราะนะใช่ แล้วจะเอาไปทำอะไรผมจะเอาไปบุกกับบารุฮาระไม่น่าใช่นะนะ <laughs> ผมดูโตเกียวรีเวนเจอร์จบจบเมื่อกี้เองผมก็เบียวๆหน่อยนะนะก็ขอโทษด้วยนะ เอ้ย ผมว่าร้านลุงดีนะเออขอบคุณมากเหรอไอ้หนูแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เออก็ไม่มีอะไรหรอกนะท่านนะลุง พอดีผมแค่อยากจะบอกลุงว่า เออ ไป <laughs> ซื้อแล้วก็ต้องยิงทิ้งนะนะ สเต็ปเราลูกซองมาดิ เฮ้ย อย่าห้าวเฮ้ยตำรวจตำรวจ เฮ้ยได้เวลาปั่นตำรวจที่สองคนสองคนไม่ได้เอาคนเดียวก่อน ตำรวจครับตำรวจ ตำรวจ อุ้ยสามคนเลยว่ะ ตำรวจครับ อ๋อ เอาเฮ้ยครับผมจังหวะนี้ตำรวจจะแข่งกันหรือเปล่าเอาครับผมอ๋อโน่เลยตำรวจนี้ครับตำรวจกำลังขับรถแข่งกันนะโอ้คันคันนี้นำเพื่อนครับโอ้ขี้โกงครับผม เออเอาสัตว์พลาดพลาดพลาดกูว่าจะทำเรื่องฮาๆคันนี้ขี้โกงนะโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหขี้โกงเอาเฮ้ยชนชนได้แมลงว่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงยุ่งอะไรกับกูวะ ขี้โกงครับขี้โกง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขี้โกงโดนชนไปแล้วครับขับรถย้อนสอนแม่งครับผมนะ มาหาบุกหาเกียนหาตีนอะไรเล่นกันดีกว่าเว้ยท่านผู้ชม ไป อ๋อนั่นนนั่นน ดิบดิบทำไมกูมาถนนใหญ่ทำไมเฮ้ยมันไม่มีคนเดิน ไปแถวถนนเล็กนู่นถึงจะมีคนโดนคนเดินในสัตว์ทนโดนเหี้ยอะไร อุ้ยเหี้ย รถเขาพังหมดรถที่ขโมยมานะท่านผู้ชมนะ ไอ้เหี้ยแม่งนะจ๊ะนะจ๊ะเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยโอ้โหขอโทษครับรถผมเบรกไม่ได้โอ้โหไปแล้วหนึ่งดาว ลาลงไปบวกกันนั่นฮัลโหลไอสัตว์หลบได้ อือหือชนอยู่ มา เฮ้ย <laughs> เกรียนชาวบ้านเกรียนชาวบ้าน อันนี้เราจะมาปรับปรุงรถนะครับโดยเรื่อยของเราจะทำให้กะรถเนี่ยกลายเป็นรถที่แรงที่สุดในโลกนะครับ เอาเฮ้ยเอาตายไอสัตว์ เอายุ่งยุ่งยุ่งเอายุ่ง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 ทำไม เขาห้ามเสือกไอสัตว์กูนี่แหละไมกี้ อืมกูรุ่นกูผู้สืบทอดไมกี้ครับผมนะ เขาห้ามยุ่งนะผมนะเรื่องของผู้ใหญ่นะครับ ไปไหน ฆาตกรมาแล้วเว้ย มาไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยแม่งวันนี้เราจะพาพามาเกียน Gta san แบบสุดโต่งนะผมนะแบบไม่มีใครสู้เราได้ ไป โอ้โหไปลูกกู ระเบิด สวยๆ บุ้มโอ้โหอย่างสวยที่ตำรวจมา ยิงไปดิยิงไปดิเข้ามาดิเอ้ยเข้ามาดิเอ้ย กระจอกไอ้เหี้ยสีดาวเฮ้ยสีดาวเหรอแจ๋วโอ้ยยางแตกยางแตก โอ้โนโนโนนี่แหละจะจะได้มันในสัตว์ขับรถหนีตำรวจแบบดิจิตอล เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว โอ้โหเฮ้ยทางตันชนไม่ดิอือหือไอ้เหี้ยแม่งนึกว่าจะเท่แบบในหนังอุ้ยเดี๋ยว สวยแล้วลูกกูจะพัง ไปแล้วกูยางก็แตกนะท่านผู้ชมนะเสียเปรียบตำรวจทุกอย่างแล้วต้องหารถคันใหม่ละ นั่นเนอะวู้ฮู้ ปิดเพลงดิสัตว์เอ้ย โอเคคุมได้อยู่ อือหือ มึงไม้เบสบอลเหรอสัตว์ขอยืมหน่อยแท็กซี่นะ โอ้โหไปแล้วกู อ๋อนั่นนอนผมก็แค่ประชาชนคนธรรมดาที่ขับแท็กซี่คุณจะมาไล่จับผมทำไมคุณตำรวจโอ้ fuck you ไปเฮ้ยโอ้โหขอโทษครับรถผมเบรกไม่ได้โอ้โหไปแล้วหนึ่งดาว <laughs> เกรียนชาวบ้านเกรียนชาวบ้าน อันนี้เราจะมาปรับปรุงรถนะครับโดยเรื่อยของเราจะทำให้กะรถเนี่ยกลายเป็นรถที่แรงที่สุดในโลกนะครับเอาเฮ้ยรถเรือสามดาวแล้วเหรอวะ ไม่เป็นไรนี่หน่อยจะได้ดีหน่อย แล้วเราจะมาเกรียนตำรวจกันวันนี้ นั่นนอนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ โว้โว้โว้น้ำน้ำอือหือความความความอือหือไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตำรวจขอโทษ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนเยอะคนเยอะขี่ชนยิงเอ้ยยิงยิงเอ้ยหนีทำไมสัตว์ข้ามหนี ยิงแม่งหมดยิงแม่งหมดเอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมัน <laughs> อือหือกูนี่แหละสัตว์ไมกี้มาดิมือเปล่าก็ได้วะเอ้ย มาดิสัตว์ต่อยมั่วครับผมนะเฮ้ยแต่ก่อนอื่นกูว่าทำให้ดาวหายก่อนดีกว่า <laughs> ไปแล้วเอ้ยโดนยิงครับ ไปแล้วกูสัตว์ หนีด่วนหนีด่วน <laughs> ผมว่าก่อนอื่นไปทำให้ดาวหมดดีกว่าแล้วค่อยเอาหมัดไปต่อยคนเล่นนะท่านผู้ชมนะไปตัดมา ผมก็ไปโหลด save มาเหมือนเดิมนะ <laughs> มาเรากลับมาตอนที่ ซี เจ ร่างไม่มีชุดเกราะกัน เฮ้ย Shower เหรอ หุบปากไปเลยเวน แล้วก็ทักทายกูดีๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงสู้โอ้ยเชี่ยแม่งเอาดิเอาดินี่ ฮะโอ้ยเชี่ยแม่ง กางเกงในสีขาวอยากไม่อยากรู้ว่าจะติดเลยหรือเปล่าแต่ภาพมันไม่ค่อยสวย มีคนตายครับมีคนตายแล้วก็มึงจะตายเป็นรายต่อไปสัตว์เอ้ยนี่มาดิเอาเอาสู้เหรอนี่สัตว์ไมกี้ ฉันนี่แหละผู้นำตัวมัน ไปหมัดซ้าย เอ้ยเอาไม่ตายดิเอาดิดิ มึงเก่งอะไรฮะเฮ้ยมีคนตายครับมีคนตาย มึงเสือกอะไรล่ะมึงเสือกอะไรฮะเอาสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ เอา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 ไอ้นี่ขวางทางกูขวางทางขวางทางเหรอนี่สัตว์เอ้ย นี่สัตว์ไป นับเราจะมาพิชิตคนใน อ่าเขาเรียกว่าอะไร เราจะมาพิชิตคนในตรงที่เล่นการพนันนะมันนะเราพิชิตคนในบ่อนเนี่ย เว้ยคิดไปได้ เอ้ยนี่บ่อนผิดกฎหมายหรือเปล่าวะ เออลุงครับ ลุงครับผมอยากรู้ว่านี่บ่อนผิดกฎหมายหรือเปล่าพอดีผมได้รับการแจ้งงานมาจากสำนักงานองค์การนาซาให้มาจัดการบ่อนนี้นะองค์การนาซาเกี่ยวเหี้ยเลยวะฮะไอ้หนุ่มแล้วมึงเป็นใครเนี่ยอ้าวพูดดีๆหน่อยสัตว์เอ้ยอ้าวส่งต่อยผิดคนพูดดีหน่อยดิเอ้ย หืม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  เอาไปดิเอาไปแดกไอสัตว์เอาเงินมานี่ เฮ้ยมึงฆ่าเขาทำไมวะก็องค์การนาซาสั่งกูมาแล้วเขาตอบกูไม่ดีเหตุผลแค่นั้นหรอวะไอ้เหี้ยมันเอ้ยควยสัตว์อ้าว เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงเออขอโทษครับขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนยิง <laughs> มาฆ่าคนในบ่อนก็เลยโดนไล่ยิงนะผมนะเฮ้ย ทำแบบนี้ทำแบบนี้กับกูได้ยังไงวะไอ้สัตว์เอ้ยควยนะผมนะ บ่อนนี้เราก็ต้องมาใช้ทำภารกิจนะแต่เราเสือกมาระเบิดเองนะ อืม โว้ยเหี้ยระเบิดเด้งมาใส่ตัวเอง อือหือ โชว์โง่ไปหนึ่ง อะไรของมึงเนี่ย chopper เหรอฮะไม่โดนหรอก โอ้โหแรงแรงแรงระเบิด เฮ้ยโดนระเบิดอือหือระเบิด เอาดิ เอาวิ่ง <laughs> ไปไหนอืมไปไหน อุ้ยไปแล้วกูขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย มึงใช่ไหมขว้างระเบิดเมื่อกี้น่ะเฮ้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรกูสัตว์เอ้ย ไป เฮ้ยขอโทษตำรวจขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ คลิปนี้แม่งก็เล่นไปทั่วนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร เปิดมาแล้วก็ อุ้ย ดึงไว้ ดิว เฮ้ยน่าจะเลือกแพงสุดไปก่อนโอ้โหไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เอาไว้ไหม เดี๋ยวไปหนึ่งออกก่อนแล้วก็เข้า เดิมพันแพงสุดเอาไปดิ ไมกี้ใจปั๊บนะผมนะ พอดีผมเล่นไพ่แบบนี้ไม่เป็นนะแต่เพื่อนผมมันเล่นเคยเล่นมันเล่นเป็นอยู่แต่ผมเล่นไม่เป็นไง โอ้โห ได้แค่ยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะกูลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้เฮียแม่งเอ้ย คิดได้ไงวะ ได้แค่ยี่สิบห้าดอลดีสัตว์เอ้ย มาผม โอ้โหขาดทุนยับ โอ้โห
Credit card bills again.
เราลงไปโคตรเยอะนะ ขาดทุนนี่แม่ง
To organize my chips by color.
โอ้ได้ยี่สิบห้าเนี่ย พอเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย คุณครับผมโดนโกงนะคุณก็ไปคุยกับเจ้าของบ่อนสิว่าคุณโดนโกง คุณมาพูดอะไรกับผมผมจะไปรู้กับคุณน่ะเหรออ๋อขอโทษครับพอดีผมก็อู้หวือไปหน่อย แต่ว่านะสำหรับใครที่คนตอบผมแบบนั้นนะ คุณหมายความว่าอย่างไงล่ะคุณลูกค้า เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าขึ้นบนโต๊ะสิมันเสียมารยาทขอโทษนะครับพอดีผมไม่สนใจ อืมเอาดิอืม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  มึงด้วยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอานี่หืมหืมโกงเหรอ โกงกูไอ้สัตว์โอ้ยเอาเหี้ยแล้วเอาเหี้ยบริการ บริการมึงเหรอใช้ปืนเหรอไอ้สัตว์มาดิ เฮ้ย มา มา ไหนใครห้าวกูไอ้สัตว์โกงเหี้ยแม่งบ่อนนี่โกงนะผมนะอย่ามาเข้า ใครโกง หืม โกงเหรอไอ้สัตว์ตายหมด คนโกงมันต้องตายหมดเว้ย ไอ้ หืม ยิงยิงแม่งยิงเอ้ยตายหมดไอ้ แม่งเหี้ยแม่งไอ้น้องนะติดเลทไอ้สัตว์เอ้ยรุนแรงไป มาดิเราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะไม่ตายจนกว่าเราจะตายนะนะถล่มบอลไม่ให้ยับเฮ้ย บอลผิดกฎหมายสัตว์ผิดกฎหมายไม่เอา อืมรู้จักมินิกันไหม อ๋อไอ้สัตว์ หืมหืมหืม หืม ตายหมดตายหมด ไป อยู่ไหนวะ เก็บเงินไม้หมดครับผม ไปไปไป ออกไปก่อนเดี๋ยวกูตายขึ้นมาเฮียแม่งซวย เอานี่ไปแดก ทั้งบ่อนเนี่ย ทั้งบ่อนเนี่ยเอาไป เอาไป เอาไป เอาไปเฮียแม่ง เอาไป อืมโกงกูไอสัตว์โกง อืม เฮ้ย เฮ้ยโดดเข้าไปทำไมเนี่ย เอ้า ตายเพราะความโง่ตัวเอง โอ้ โดนระเบิดตัวเองตายสัตว์เอ้ย ท่านผู้ชมนะ อ่ะ เป็นการปิดคลิปที่ดี ไปแล้วโว้ย ตำรวจกระจอก โอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้กันต้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายครับเยบู เดี๋ยว see you today อยู่รีบร้อนในผม ชื่อเหมือนผม ฮัลโหล ฮัลโหล สัตว์เอ้ยขี่ย้อนสองรู้จักไหม ถอยหลังยิง ถอยหลังยิง นั่นน้องเอายิงทางนี้ก็ได้สัตว์ ยิงโดนแต่พื้นเฮียแม่ง อืม เอาดิ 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 เฮ้ยตำรวจตำรวจ มุส โอ้โห ตายไป ไอ้โง่ อุ้ย ถอยด่วน ไปได้แล้วสัตว์เอ้ย
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้ทนเอาไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี